แล้ว อันนี้ไม่ต้องพึ่งการเล่นเกมเลยใช่ไหม
อยากแจก
อยากแจกเอาของอยู่ไหนเอาของขึ้นมาโชว์นิดนึงสิ
ของที่ไหนฮัลโหลฮัลโหลจับจับเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไร จับเลย
จับเลยค่ะเวลาไม่มีแล้วค่ะ
จับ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 ของไหนจ๊ะฮัลโหลไหนจับเอาซับหน้าอยู่ไหม
ตอนนี้แม่บ้านกำลังมารอเราอยู่นะคะกำลังกรองเคลียร์ห้องค่ะ ขอโทรค่ะเออ
ฮะ อันนี้เบอร์โทรเหรอ อันนี้เป็นเบอร์โทรสีม่วง อันอันนี้นะครับรางวัลเป็นกรอบรูปนะครับพร้อมเสื้อ พร้อมเสื้อพร้อมลายเซ็น อ่า แปดสามหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
เบอร์ใครครับเบอร์ใครศูนย์แปดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ลุงตั้งโทรก่อนเออ ใช่ไหม โทรศัพท์อยู่ไหนชูขึ้นมา
แปดสาม
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยให้มันมั่นใจ สัญญาณมีหรือเปล่าดีแท็กที่ไม่มีสัญญาณนะ ขึ้นไหม เออใช่โอเคมาเลยค่ะ
อ่าใช่แล้วอ่าเชิญ
แกะเลยค่ะแกะเลยแกะเลย
ของขวัญอยู่ไหนจ๊ะ
แกะเลยแกะเลยให้น้องไวเส้นเลย
ไม่ ไม่แก่เหรอ เป็นรูปน้องไว้ทำปากจู โอ้ยขอบคุณครับ
อยากได้บ้าง ไม่เห็นได้เลย
เพื่อเพื่อให้เห็นว่า มันสดมากนะครับเราจะให้น้องไว้เซ็นกันตรงนี้เลย เซ็นเซ็นเลยครับเบอร์ไหนบอกกันไปเลยจะให้เซ็นยังไงอ่า
เอ็ด love ไวโอเออ ขอบคุณมากค่ะมี
อ่า
เสื้อ
อ่าไอเสื้ออีกตัวหนึ่ง เสื้อเสื้อนี่จะให้เซ็นไหมลูก ไม่เซ็นนะเก็บไว้นะแล้วก็
ไม่เป็นไร
อ่ะอันนี้ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อกี้ใครเห็นใครเห็นน้องไว้ยืนอยู่ตรงนั้นสองคนมั้ง
เอา standee standee
อ่ะ standee มาใครอยากได้ standee ยกมือ เอากลับได้นะ
เอากลับเอากลับได้ใช่ไหม
เอากลับได้นะไม่ใช่แจกแล้วเอากลับไม่ได้นะ
เหมือนเดิม
ไม่ไม่มีการไปตัดคอไว้ตัดขาไว้นะอย่างนั้นไม่เอานะลูกนะ
มีสองสอง
มีสามอันเหรอครับอ่ะแจกหมดเลยสามอัน standee สามอันเอาแจกให้หมด
แจกไปให้สองตัวเลยปั่นดีกว่า
อ่ะบอกเบอร์มาเลยลูกบอกเบอร์
แจกให้สองตัวนะคะอีกตัวหนึ่งแจกไปได้ เบอร์อะไรไม่ต้องบอก แต่โทรศัพท์มาโทรศัพท์อยู่ตรงไหนโทรศัพท์
อ๋อให้แจกให้สองตัว เอาเซ็นเลยเซ็นเลยไว้ อันนี้อันนี้น้องไว้ฟอร์มเซี่ยงไฮ้
โทรศัพท์ใครนะ
อ่ะเบาเพลงนิดนึงครับเบาเพลงข้างหลังเบาเพลงนิดนึง
เนี่ยเพลงเราสายแล้วอะ
เอาเฮ้ยอะไรเฮ้ยก็มาเอาสิ
ก็มาค่ะลุกขึ้นมาค่ะ
เอาลุกขึ้นมาเราแจกตัวนี้ก่อน แจกสองตัวแจกสองตัว เอารับหรือยังครับ เมื่อกี้ของใคร เอาขึ้นมาสิลูก จะโทรกลับมาเหรอลูก ไม่ต้องโทรกลับมาลูกเปลืองตังค์
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเอาสิคะ
เบอร์
หนึ่งใช่ค่ะขึ้นมาค่ะเออ
เบอร์ใช่ไหมใช่เบอร์ใช่เบอร์ที่ลุงโทรไปไหม เบอร์ที่ขึ้นมาบอกมาสิเบอร์อะไร อะไรต่อ เออนั่นแหละเบอร์นั้นละมาไม่มึงไม่ต้องบอกหมดก็ได้เดี๋ยวคนโทรไปหากูเยอะ
ศูนย์เก้าสี่ เบอร์มันคุ้นๆเนี่ย ศูนย์เก้าสี่ ดังหรือยัง ศูนย์เก้าสี่ ไม่คุ้นเว้ย
ใช่ไหม อ่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองเจ็ดเจ็ดสองแปด
เดี๋ยวนะหนูจะกดรับทำไมให้ลุงเสียสามบาทแล้วลูก
สองแปดแปด
สามบาทก็มีค่านะลูกนะ อ่าเซ็นอันต่อไป
เซ็นตรงนี้เลย
นี่ไม่มีคำถามนะว่าพากลับได้ไหมข้อกำหนดของเราคือห้ามหักคอไว้ห้ามหักขาไว้ระหว่างการเดินทาง
เอาค่ะ
เข้าใจไหมลูก อ่ะ
อ๋อมีเขียนชื่อด้วยจ้าเออ อ้าวจ๋า
อ่ะถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปทางนี้เลยค่ะ
อ่าถ่ายรูปนิดนึงให้ไว้ให้
ไว้แต่ ที่รักมองกล้องหลุด ที่รักที่รักมองกล้องหลุด
ไว้บอกเออดีเนอะเลอะมือหมดเลย อ่ะโอเค
นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เดี๋ยว น้องไว้ลงไปก่อน ลงไปสิ เออว่า
ทำไมไล่คุณไว้เนี่ยค่ะโอ้
ไม่ตอนนี้รู้สึกเรี่ยวแรงมันไม่มีแล้ว ทีมทีมสตาฟข้างหลังพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ทีมสตาฟข้างหลังพร้อมแล้วเนาะ
เมาเมาเมาข้างหลังเมากันเวอร์โซนอ่า
อ่าโอเคนะ
ต่อไปจะเป็นโชว์
การแสดง
ค่ายของน้องไว้
ของน้องไว้
ชุดสุดท้ายของ